สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Rungwipha Seemuang นะคะ รหัสนักศึกษา หกหกสามสองสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สามห้า ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันมาจากสาขาการตลาดค่ะ จะมานำเสนอหัวข้อรายวิชาการตลาดเชิงคิดสร้างสรรค์นะคะ วันนี้มากันในหัวข้อ New Product ค่ะ และผลิตภัณฑ์ที่ดิฉันเลือกนะคะ ก็คือตู้เสื้อผ้าอัจฉริยะค่ะ ที่สามารถพับผ้าเองได้นะคะ ทุกคนคงสงสัยแล้วว่าหน้าตามันเป็นยังไง งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ทาดาและนี่ค่ะ นี่คือหน้าตาของตู้เสื้อผ้าอัจฉริยะนะคะ ที่สามารถพับผ้าเองได้ค่ะ เราไปดูคุณลักษณะเด่นของตู้เสื้อผ้าชนิดนี้กันเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะ มันสามารถพับผ้าอัตโนมัตินะคะ จากตะกร้าที่ซักเสร็จแล้วนะคะ เพื่อลดเวลาของเรานะคะ และลดแรงงานของเราค่ะสองนะคะ มันสามารถจัดเรียงเข้าชั้นอัจฉริยะ สามารถคัดแยกประเภทเสื้อผ้าได้นะคะ ตามการตั้งค่าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด ชุดทำงาน หรือว่าจะชุดนักเรียน ชุดอยู่บ้านนะคะ มันสามารถแยกหมวดหมู่ให้เราได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปจัดในตู้เสื้อผ้าเองเลยค่ะ และสามนะคะ มันมีความที่แบบว่าเป็นตู้เสื้อผ้าที่มีสเปรย์หอมอ่อนๆนะคะ เพื่อให้เสื้อผ้าหอมสดชื่นตลอดเวลานะคะ ลดการเหม็นอับจากตู้เสื้อผ้านะคะสี่นะคะ หน้าจอนะคะ มันสามารถสัมผัสได้ค่ะ ตั้งโปรแกรมการพับหรือการจัดเรียง และติดตามสถานะการทำงานของของมันได้นะคะ และห้านะคะ สิ่งสุดท้ายและสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ดีไซน์ของมันนะคะ เป็นดีไซน์โมเดิร์น มีความสไตล์มินิมอลนะคะ เข้ากับบ้านหรือว่าคอนโดสมัยใหม่ค่ะ ไปดูหัวข้อที่สองกันเลยค่ะ
ค่ะ มาในหัวข้อที่สองนะคะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ และตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ค่ะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของตู้เสื้อผ้าอัจฉริยะนะคะ ก็คือกลุ่มคนวัยทำงานค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่ากลุ่มคนวัยทำงานอาจจะไม่มีเวลาว่างนะคะ ที่มาจัดเรียงเสื้อผ้าในตู้ให้เป็นระเบียบนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตู้เสื้อผ้าอัจฉริยะนี้นะคะ ตอบโจทย์กับกลุ่มคนวัยทำงานมากๆค่ะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มคนวัยชรานะคะ หรือว่าคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพหรือด้านร่างกายนะคะ ก็สามารถซื้อตู้อัจฉริยะตู้นี้นะคะ ไปใช้งานได้ค่ะ เพราะว่าใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็รวดเร็วทันใจโดยที่เราไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะคะ และในตำแหน่งของผลิตภัณฑ์นะคะ ตู้เสื้อผ้าอัจฉริยะพับผ้าเองได้นะคะ จัดรวมอยู่ในสินค้าพรีเมียมด้าน smart home นะคะ ที่รวมดีไซน์ที่เก๋และหรูหรามารวมอยู่ด้วยกันนะคะ มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะ ค่ะ ในหัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่สามค่ะ เป็นการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วในท้องตลาดนะคะ กับผลิตภัณฑ์ product ที่ดิฉันคิดค้นขึ้นมาใหม่ค่ะ ว่ามันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือภายในในตู้เสื้อผ้าอัจฉริยะนะคะ เรามาดูการเปรียบเทียบสินค้าใหม่กับสินค้าเดิมในท้องตลาดกันเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้าอัจฉริยะพับผ้าเองได้นะคะ จะเป็นตัว New Product ค่ะ ซึ่งมีการพับผ้าอัตโนมัติเองได้นะคะ พับผ้าให้เสร็จพร้อมจัดเรียงเข้าชั้น การจัดเรียงเข้าชั้นนะคะ ก็จะจัดเรียงตามสีตามประเภทของเสื้อผ้านะคะ หรือว่าตามการตั้งค่าที่เราตั้งโหมดไว้นะคะ จะมีสเปรย์น้ำหอมนะคะ จากในตัวตู้ค่ะ พร้อมปรับกลิ่นได้ค่ะ ดีไซน์ของตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ modern minimal นะคะ ที่เข้ากับบ้านค่ะ มันเป็นอะไรที่อัจฉริยะมากๆเลยค่ะ และเราไปดูสินค้าเดิมที่มีอยู่ในท้องตลาดกันเลยค่ะ ค่ะ และตู้เสื้อผ้าในท้องตลาดนะคะ ก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายขนาดให้เลือกเหมือนกันค่ะ มีหลากหลายสไตล์แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ถ้าพูดในเรื่องของฟังก์ชันและเทคโนโลยีนะคะ อาจจะยังไม่มีฟังก์ชันที่สามารถพับผ้าให้คุณลูกค้าได้นะคะ หรือว่ายังไม่มีฟังก์ชันที่มีความแบบหอมในตัวของตู้เสื้อผ้าเอง ยังไม่มีโหมดอัตโนมัตินะคะ และวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ